หนักก้าวแล้วเป็นน้ำหนักเลยหนึ่งทิศสองเบิ้ลสามสี่ห้า
ผู้ชายใหม่ ผู้ชายใหม่สมมติว่าผู้ชาย
ผู้ชายหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไหม
อันนี้หนึ่งสอง
หนึ่งและก็สองวางน้ำหนักมาเลย ก้าวซ้ายห้าหนึ่งวางสองเอาไหม
หนึ่ง
หนึ่งวางสองเบิ้ลสามสี่ห้า
วางสอง
เอาไหม
หนึ่งสมมติว่า
เอาให้มันใน
หนึ่งวางสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไหม
หนึ่งสอง
เอาอย่าเฝ้าทำ เอาพร้อมกันหนึ่งทิศสองแล้วก็เปลี่ยนน้ำหนักเลย
หนึ่ง สองสาม โอ้
อย่าแตะซื่อ หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนซ้ายสามสี่ห้า
หนึ่ง สอง
ซ้ายไปขวาชิดซ้ายเบิ้ล เปลี่ยนขาเปลี่ยนน้ำหนักเลย
ซ้ายไป ชิด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ยกไฟหลัง สู้ใกล้ๆใกล้ๆหนึ่งจากสู้สอง ทำมันเลยมันอีกปุ๊บน้ำหนักก็จะเปลี่ยนอีก
โอ้ยสาวสวยมาอีกแล้ว
เอาไหม ซ้ายไปหนึ่งชิดสองเบิ้ลสามสี่ห้า
หนึ่ง สอง สี่ห้า
หนึ่งชิดสอง
หนึ่งชิดสอง
ดีค่ะอาจารย์สวัสดี
ขาไม่ขึ้นมาเลย
เปลี่ยนน้ำหนักกันครับ
ค่ะ อาจารย์
เปลี่ยนน้ำหนักก่อน
หนึ่งชิดสอง
นั่น
วางน้ำหนักลง
ผู้สาวอ๋อ
ชิดแต่เปลี่ยนน้ำหนักเลย
หนึ่งชิดสอง
ที่ยังมีฝนตก
หนึ่งชิดสอง
แล้วก็สามสี่ห้า
โอเคอาจารย์เปลี่ยนไม้แล้วครับลองก่อน
เอา
ง่ายกว่าเก่า ง่ายกว่าเก่าอีกเหรอ
มา
ผู้หญิงเหรออาจารย์
ผู้หญิงกับผู้ชาย ลองเด้ เริ่มจากเคาะก่อน หนึ่งและก็สองและก็สามสี่ห้า หนึ่งและก็สองและก็สามสี่ห้า หนึ่งชิดสองเบิ้ลสามสี่ห้าลองเด้หนึ่งและก็สองและก็สามสี่กลับมาหนึ่งและก็สองและก็สามสี่ห้าเก้าหนึ่งชิดสองเบิ้ล
สาม สาม
เก้านั่นแหละ สามสี่ห้า
แต่มันก็ต้อง
หนึ่ง สองสามสี่ห้าเก้ามาหนึ่งชิดสองเบิ้ล
หาอีก นะ หนึ่งสอง
สาม
สามสี่
จบแล้วนะคะแบบใหม่สวัสดีค่ะ
ขวา ถูกต้องนั่นแหละคือความสวยงามถูก